อ่านสะกดคำสระอุมีมอสะกด กออุมอ กุม ขออุมอ ขุม คออุมอ คุม งออุมอ งุม จออุมอ จุม ฉออุมอ ฉุม ชออุมอ ชุม ซออุมอ ซุม ดออุมอ ดุม ตออุมอ ตุม ถออุมอ ถุม ทออุมอ ทุม นออุมอ นุม บออุมอ บุม ปออุมอ ปุม ผออุมอ ผุม ฝออุมอ ฝุม พออุมอ พุม ฟออุมอ ฟุม มออุมอ มุม ยออุมอ ยุม รออุมอ รุม ลออุมอ ลุม วออุมอ วุม สออุมอ สุม หออุมอ หุม ออุมอ อุม